โอเคครับวันนี้อยู่กับผมท้องฟ้าแจ่มใสครับผม วันนี้เราจะมาแคมปิ้งกลางทุ่งนาครับผม นะครับบรรยากาศดีมากครับ ดู วันนี้เราก็ได้เตรียมเสบียงเป็นที่เรียบร้อยครับ
Okay.
เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ ครับ เราได้แคมปิ้งครับ ที่นอนเรียบร้อย ครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู กล้องไม่มีการสั่นครับผมถ่ายแบบบ้านๆบรรยากาศก็สวยงามมากครับผม
มากมาย
นะครับ เริ่มทำการ ทำอาหารนะครับ
เดี๋ยวไปหากะเพรามาเหยิม เอามาเยอะๆเลยเนอะ
ทำกินแบบบ้านๆครับผม นี่ครับ
เพราปลาด้วยแจม
ข้าวสาร
ไม่มีไปแล้ว เออนี่มาตัดตะไคร้บ้านเอง ชมเอง
นะครับนะครับผู้ร่วมอุดมการณ์ครับ หันไว้ครับผม นะครับ เตรียมต้มเลยครับจังหวะนี้ ครับ ครับเสบียงวันนี้ครับ ครับ ตำเครื่องเทศแล้วครับจังหวะนี้
ตอนแรกกูคิดว่ามึงก่อยโดนมันด้วยนะ
ตอนนี้ก็เดินทางไปที่เรียบร้อยครับ ครับ อากาศตอนคืนก็เริ่มหนาวแล้วครับตอนนี้ แล้วเจอกันที่ที่ตั้งแคมป์ครับผม ครับ กับข้าวตอนเย็นครับ
ยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์อยู่วะ
โอเคครับตอนนี้ก็ เข้าเต็นท์นอนแล้วครับ
Okay.
เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ เช้าแล้วครับผม นอนทั้งคืน
โคตรได้โคตรได้อะตอนเช้า
บรรยากาศอย่างได้อะสดใสครับ สดชื่นมาก
ไม่ต้องหัวบ้า
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ